ก็กราบสวัสดีอาจารย์และบุคลากรและนิสิตทุกคนนะคะ ดิฉันชลิดาลิมจีรัตน์จรัสนะคะเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทน ประกาศรางวัลนะคะของฝ่ายวิจัยของคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เนื่องจากว่าปกติแล้วเราจะมอบประกาศนียบัตรให้กับอาจารย์นะคะและนิสิตในวันไหว้ครูแต่เนื่องจากด้วยสถานการณ์โควิดนะคะดิฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนของฝ่ายวิจัยเพื่อประกาศรางวัลทางออนไลน์นะคะส่วนโล่และประกาศนียบัตรและเงินรางวัลนะคะจะทำการติดต่อท่านอาจารย์และนิสิตเพื่อให้มารับในโอกาสต่อไปนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็จะขออนุญาตประกาศนะคะรางวัลนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะเราต้องขอขอบพระคุณ อาจารย์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนิสิตซึ่ง ส่งนิสิตนะคะเพื่อไปสร้างชื่อเสียงให้กับคณะทันตแพทยศาสตร์ของเราไม่ว่าจะเป็นการประกวดในระดับชาติหรือระดับนานาชาตินะคะ ในในโอกาสนี้รายวิชาวิจัยนะคะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ปรึกษาทุกท่านมาณที่นี้นะคะ ในนามของอาจารย์ที่ปรึกษาที่ส่งนิสิตไปแล้วก็ได้รับรางวัลระดับชาติหรือระดับนานาชาติก็มีดังนี้นะคะคนแรกก็คือขอขอบพระคุณศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดอกเตอร์ประสิทธิ์ภวสันต์นะคะ ขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรธันธริดาพรทวีทัศน์นะคะ ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรอัญชลีวัชรศักดิ์นะคะ ขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรศิริราชสูอัมพรนะคะ ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรศิริการอรุณยนาคนะคะ ก็ ประกาศนียบัตรนะคะเดี๋ยวจะทำการติดต่อเพื่อ ส่งให้อาจารย์นะคะขอขอบพระคุณมาณที่นี้นะคะที่ ดูแลนิสิตเป็นอย่างดีนะคะเวลาที่เด็กนิสิตได้ รางวัลนะคะสร้างชื่อเสียงให้คณะนะคะอาจารย์ทุกท่านพวกนี้เป็นอาจารย์ที่ปิดทองหลังพระนะคะช่วยดูแลเด็กๆมาตลอดนะคะก็รายวิชาไม่มีอะไรให้นะคะนอกจากประกาศนียบัตรให้นะคะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ดูแลเด็กๆแล้วก็ขอความร่วมมืออาจารย์ทุกท่านนะคะในอนาคตต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการประกาศเงินรางวัลนะคะของโครงการวิจัยทางทันตกรรมนะคะเเป็นรางวัลทุนของศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรหม่อมราชวงศ์ออนปรีดากรนะคะเราก็จะให้รางวัลกับนิสิตที่ประกวดในโครงงานวิจัยของคณะนะคะทุกปีในงานวันวิจัยนะคะโดยที่นิสิตพวกนี้นะคะก็จะเป็นตัวแทนของคณะไปประกวดในระดับชาติหรือระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นงานประกวดระดับของทันตแพทยสมาคมนะคะหรือว่า ไอ เอ ดี อาร์ หรือ ซี อาร์ นะคะหรืออบททก็ตามนะคะซึ่งนิสิตของเราก็สร้างชื่อเสียงให้กับคณะทุกปีนะคะแล้วก็คาดหวังว่าปีนี้นิสิตทุกคนนะคะก็จะ ช่วยกันพยายามประกวด ไม่ว่าจะเป็นการประกวดออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดยังไงก็ตามก็ขอให้ขอรายวิชาก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เพื่อเป็นการให้รางวัลนิสิตเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ ก็จะมีการ มอบเงินรางวัลให้ดังนี้นะคะ โดยโครงการประเภทวิจัย Basic Science นะคะ มี สาม รางวัล รางวัลชนะเลิศจำนวนเงิน สี่พัน บาทนะคะ เป็นของ ชื่อผลงาน Effect of Ethylene Diamine Tetraacetic Acid on Cell Proliferation and Migration of Stem Cell from Apical Papilla นะคะ โดยนางสาวเบญญาแสงวิสุทธิ์ใส นายทิตินันท์รัตนโกศล นางสาวณัชชาติลพงษ์ไพบูลย์นะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาคือท่านศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรธนภูมิโอสถานนท์ภาควิชากายวิภาคศาสตร์นะคะ แล้วก็ในประเภทของ Basic Science นะคะ มีรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สองรางวัลนะคะกลุ่มที่หนึ่งจะได้รางวัลเงิน สองพันห้าร้อย บาท คือกลุ่มของ รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรรัชนีอัมพรอาหลังเวชภาควิชาจุลชีววิทยานะคะ ชื่อผลงานคือ Sporicidal Effect of Double Disinfectant Proposal Proposing Novel High Level Disinfection Method for Semi-Critical Instruments นะคะ โดยนางสาวณัชชาวิสิทธิ์สรอาจนายทัศน์มณฑลเพชรบรม นางสาวบุญยวีทานนามัยนะคะ และเรามีรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ซึ่งได้รับเงินเงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาทเท่ากันนะคะ คือกลุ่มของอาจารย์ที่ปรึกษาของคือรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรพนิดาธัญญาศรีสัง และรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรอรนาถมาตังคสมบัติภาควิชาจุลชีววิทยานะคะ ชื่อผลงานคือ Sugar Substitute in Cookie Satisfaction and Post Consumption Salivary พี เอช โดยนายจิรศิษฐ์เจียนพันนีนางสาวอลวินพงเพชรและนางสาวอาริยานาติกรนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโครงการวิจัยประเภท Clinical Science นะคะ ที่ได้รับเงินรางวัลมีทั้งหมด สาม รางวัลนะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะรางวัล สี่พัน บาทนะคะ ชื่อผลงาน Characteristic of Teeth and Their Malformation Associated with Skeletal Dysplasia โดยนางสาวเจนจิราตันตราพรพงศ์นายณัฐนันท์ยุทธชาวิทย์ นายวรทรัพย์ตันติแพทย์ยังกูล อาจารย์ที่ปรึกษาคือรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรธันธริราพรทวิทัศน์ภาควิชาสรีรวิทยานะคะ ในประเภทของ Clinical Science เรามี รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สองรางวัลนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกลุ่มแรกนะคะ ได้รับเงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ชื่อผลงาน Prevalence Awareness and Management of Bruxism in Thai Dental Student Cross Sectional Study นะคะ โดยนางสาวแพรพดุงพิพัฒน์บวรนะคะ นางสาวพนิพิมพ์ฟองพิสุทธิ์กุล และนาย ภูวิทย์ ลุยพันธ์นะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ทันตแพทย์อุทัยอุมา ภาควิชาทันตกรรมบดเคี้ยวนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งได้รับเงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ชื่อผลงาน Impact of Oral and Dental Prosthesis Status on Body Composition รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ อีกกลุ่มนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ คือ Impact of Oral and Dental Prosthesis Status on Body Composition and Masticatory Performance นะคะ โดยนิสิตทันตแพทย์นะคะ นายจิรัตน์ศิโรตมารัตน์และนายศิรภพเตชพิรุณทองนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ทันตแพทย์หญิงดรนฤดีลิมปวกทิพย์ภาควิชาทันตกรรมประดิษฐ์นะคะ ก็ นิสิตก็จะติดต่อกับฝ่ายกิจการนิสิตนะคะ มารับเงินรางวัลนะคะ แล้วก็นิสิตเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของคณะไปประกวดนะคะ ในระดับชาติและระดับนานาชาติต่อไปค่ะ ก็ทางฝ่ายวิจัยและคณะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นโครงการประเภท Material Science และ Miscellaneous นะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวนเงินรางวัล สี่พัน บาทนะคะ ก็จะเป็นของกลุ่มงานวิจัย Effect of Stress on Clinical Performance in Dental Students of Public University in Bangkok Metropolitan Region นะคะ โดยนายพัชรพิชิตปรีชา นางสาวพันพัฒสอนศรีไตรราศี นางสาวสมรรัตน์เลิศสมพลนะคะ โดยอาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรพิไลพรวิวัฒน์บุตรศิริ ภาควิชากายวิภาคศาสตร์นะคะ แล้วก็นอกจากนี้มีรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะจำนวนรางวัล สองพันห้าร้อย บาท คือกลุ่ม In vitro Assessment of Candida albicans Adherence and Surface Roughness of Dynamic Impression Liner ดี ไอ แอล Compare with Soft Liner and Hard Liner นะคะ นิสิต ทันตแพทย์นายภัคนันจิสิริจารุวร นายภูลินคริธานิน นายวชิรวิทย์ลิมมาทูรสกุลนะคะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรวชิรศักดิ์ตุมราสวิน จากภาควิชาทันตกรรมประดิษฐ์นะคะ อาจารย์ทันตแพทย์หญิงดรนฤดีลิมปวงทิพย์นะคะ และจากภาควิชาจุลชีววิทยารองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรอรนาถมาตังคสมบัตินะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับนิสิตในกลุ่ม Material Science Miscellaneous นะคะเด็กก็จะไปประกวดของงาน ซี อาร์ แล้วก็งานอบททต่อไปนะคะ อันนี้ แล้วก็รายวิชาก็ขอขอบคุณนิสิตทันตแพทย์ภัคนันท์สิริ สิริจารุวรมาณที่นี้ด้วยนะคะที่รายวิชาต้องขอขอบคุณนิสิตทันตแพทย์ท่านนี้ เป็นพิเศษเนื่องจากว่าทุกปีเนี่ยก็จะมีนิสิตคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานรายวิชานะคะให้กับเราก็คอยตามผลงานตาม proposal ตามทุกคนเลยก็ถือว่า นิสิตทันตแพทย์ท่านนี้นะคะเสียสละเป็นอย่างสูงนะคะก็รายวิชาก็ขอมอบประกาศนียบัตรให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญในการงานหน้าที่และการศึกษานะคะขอบพระคุณนะคะ นี้ก็อันนี้จะเป็นในงานวันวิจัยนะคะ นอกจากที่เราจะมีการประกวดของนิสิตระดับ ปริญญาบัณฑิตแล้วเนี่ยระดับ postgrad เราก็มีการประกวดนะคะแต่เนื่องจากว่าเราไม่มีกองทุนไปให้เป็นเงินรางวัลนะคะ แต่ขอประกาศรางวัลมาณที่นี้ เนื่องจากว่านิสิตเหล่านี้ก็จะไปประกวดในงานของทันตแพทยสมาคมอบททแล้วก็การประกวด เอ ดี อาร์ ในระดับ postgrad award เช่นกันนะคะ ก็ขอประกาศในที่นี้นะคะ คนที่ได้รางวัลลำดับสามนะคะในการประกวดนะคะ คือทันตแพทย์อธิคุณประดิษฐ์ประภานะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาคือรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรเกศกัญญาสัพเพเลศนะคะ ชื่อหัวข้องานคือ Stress of Thai Dentists During โควิด สิบเก้า Pandemic in Thailand นะคะ ผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ คืออาจารย์ทันตแพทย์พีรวิทย์ลิมลาวัลย์นะคะ โดยอาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรอัญชลีวัชรักษานะคะงานวิจัยหัวข้อเรื่อง Micro อาร์ เอ็น เอ ทรี โอ ทู เอ ทรี พี Delivery by เอ พี ที เอส Modified Hydroxyapatite Nanoparticle and ทรี ดี Print Scaffold to Promote Osteogenic Differentiation นะคะขอแสดงความยินดีนะคะ และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ คือทันตแพทย์จิรวิทย์อินทญาตินะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดรสุปรีดาศรีธัญรัตน์นะคะ หัวข้อเรื่อง Effect of Supracrestal Gingival Connective Tissue Derived Mesenchymal Stem Cell on Cytokine Production of Macrophage แสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการประกาศรางวัลวิจัยคณะทันตแพทย์จุฬาลงกรณ์นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของอาจารย์นะคะ ซึ่งมีผลงานตีพิมพ์นะคะ และภาควิชาในลำดับงานต่างๆ ดังนี้นะคะขออนุญาตประกาศตาม category ดังนี้นะคะ โดยที่อาจารย์ที่ได้ รางวัลลำดับที่สามอาจารย์จะได้เป็นประกาศนียบัตรนะคะส่วนอาจารย์ที่ได้ที่หนึ่งที่สองอาจารย์จะได้เป็นโล่รางวัลนะคะ เดี๋ยวยังไงทางฝ่ายวิจัยจะทำการติดต่ออาจารย์ทุกท่านไป เพื่อติดต่อรับโล่และประกาศนียบัตรนะคะขอบคุณค่ะ ขอประกาศรางวัลนะคะ ในหมวดแรกก็คือรางวัลจำนวนผลงานตีพิมพ์สูงสุดนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันดับสามคือท่านศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรพสุธาธัญกิจไพศาลภาควิชากายวิภาคศาสตร์ รองชนะเลิศอันดับสองมีสองท่านนะคะ คือรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรทันทริราพรทวิทัศน์ภาควิชาสรีรวิทยา และศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรธนภูมิโอสถานนท์ภาควิชากายวิภาคศาสตร์นะคะ ส่วนอันดับที่หนึ่งนะคะ คือท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรประสิทธิ์ภวสารจากภาควิชากายวิภาคศาสตร์นะคะขอแสดงความยินดีกับคณาจารย์ทุกท่านนะคะ ไปในหมวดของรางวัลจำนวนการอ้างอิงสูงสุดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Highest Citation Award สองพันยี่สิบ นะคะ อันดับ สาม นะคะ คือท่านรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรวิริพลศรีมณีพงศ์นะคะ จากภาควิชาทันตกรรมประดิษฐ์นะคะ อันดับสองค่ะจากรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรอรนาถมาตังคสมบัติ ภาควิชาจุลชีววิทยา และอันดับหนึ่งนะคะ คือท่านอาจารย์น้องใหม่ซึ่งกลับมาสดๆจริงๆเลยนะคะ อาจารย์ทันตแพทย์ดรภาสวัตวิริยกิจจานะคะ ภาควิชาเวชศาสตร์ช่องปากนะคะ ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลผลงานวิจัยนะคะ การตีพิมพ์ที่มี Impact Factor สูงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ดังนี้นะคะ อันดับ สาม นะคะ คือรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรกิติตอรุ่งเรืองนะคะ Impact Factor ห้าจุดสอง นะคะ ไปอันดับ สอง นะคะ Second Prize Award to Assistant Professor Joe Ferrara นะคะ Impact Factor หกจุดแปด Congratulations ค่ะ ไปนะคะอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือท่านรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรทันทลิลาพรทวิทัศน์ภาควิชาสรีรวิทยานะคะอาจารย์ตีพิมพ์ที่ Impact Factor หกจุดเก้า นะคะ ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะอาจารย์ที่ได้รางวัลที่หนึ่งและที่สองก็จะได้เป็นโล่นะคะ ที่สามได้เป็นประกาศนียบัตรนะคะ ต่อไปก็เพื่อเป็นการให้ขวัญและกำลังใจทางภาควิชาที่ช่วยกันตีพิมพ์ทำผลงานให้กับคณะนะคะฝ่ายวิจัยก็มีการให้ประกาศนียบัตรเพื่อเชิดชูนะคะภาควิชาที่มีผลงานตีพิมพ์ต่อจำนวนอาจารย์ที่ทำงานอยู่นะคะโดยภาควิชาแบ่งเป็นพรีคลินิกและคลินิกนะคะ ในส่วนของภาควิชาพรีคลินิกนะคะ อันดับที่สามที่มีจำนวนผลงานตีพิมพ์ต่อจำนวนอาจารย์ที่ปฏิบัติงานอยู่ไม่นับที่ลาลาเรียนนะคะ อันดับที่สามคือภาควิชาทันตพยาธิวิทยานะคะอันดับสองคือภาควิชาสรีรวิทยา และอันดับหนึ่งคือภาควิชากายวิภาคศาสตร์นะคะ ทุกภาควิชาก็จะได้ประกาศนียบัตรนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นรางวัลภาควิชาคลินิกนะคะ ที่มีผลงานตีพิมพ์ต่อจำนวนอาจารย์สูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันดับที่สามเป็นของภาควิชาศัลยศาสตร์นะคะ อันดับสองเป็นของภาควิชารังสีวิทยาและอันดับหนึ่งเป็นของภาควิชาเวชศาสตร์ช่องปากนะคะ ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันสร้างผลงานตีพิมพ์ให้กับคณะนะคะ ก็มาถึง ก็ ในที่นี้ก็ขอจบการประกาศรางวัลวิจัยมาณที่นี้นะคะ ถ้าเกิดอ่านชื่อท่านใดผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและ stay safe กันทุกท่านนะคะ หวังว่าปีหน้าจะไม่ต้องประกาศออนไลน์อีก ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ